สวัสดีครับ หลังจากที่ผมพูดเรื่องของ LDL cholesterol ไปนะครับ ก็มีคนสอบถามมาเหมือนกันนะครับว่าแบบนี้แล้วเราจำเป็นจะต้องไปตรวจ LDL particle ไหมนะครับว่ามันมีเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ไปดูว่าขนาดของ LDL ที่เป็นส่วนประกอบของ LDL ที่เราตรวจมาเนี่ยมันมีขนาดเล็กขนาดใหญ่หรือขนาดอะไรกันแน่นะครับ เราจำเป็นจะต้องตรวจไหมนะครับ ก็จะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเลยนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ คำตอบที่ง่ายที่สุดก็คือไม่ได้จำเป็นในการตรวจ LDL particle แล้วก็ size analysis ทุกเคสนะครับ เคสที่มันจะมีประโยชน์จริงๆเนี่ยนะครับ ก็มักจะเป็นเคสที่ LDL ของท่านเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกติ อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ เพราะว่าที่มาของการตรวจตัว LDL particle แล้วก็ size พวกนี้ มันมาจากการที่มีการสังเกตนะครับว่าคนที่เป็นเบาหวานนะฮะหลายๆคนนะ มีระดับ LDL cholesterol ที่ปกติ แต่ก็เกิดโรคหัวใจขึ้นมานะครับ เกิดโรคหลอดเลือดสมองขึ้นมา หรือว่าบางคนอายุน้อยๆนะครับ 40-50 เนี่ยนะครับ ก็เกิดโรค หลอดเลือดหัวใจมันอุดตันไป แล้วไปตรวจก็ไม่ได้เจอว่า LDL cholesterol ของเขาสูงเท่าไหร่ อาจจะสูงแค่ประมาณ110 อย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ได้สูงอะไรเลยนะครับ ยังดูเป็นปกติ คำถามก็เกิดขึ้นมาว่าทำไมคนเหล่านี้จึงเกิดหลอดเลือดพวกนี้อุดตันได้นะครับ ดร.คราวส์ที่เขาเป็นคนที่ทำงานเรื่องนี้เป็นหลักนะครับ เขาก็เลยไปตรวจดูว่าคนเหล่านี้นะครับที่ มีระดับไขมัน LDL cholesterol อยู่ในเกณฑ์ปกติ เจอว่ามันมีกลุ่มหนึ่งนะครับที่มี LDL ขนาดเล็กนะครับ แล้ว LDL ขนาดเล็กจะมีความเกี่ยวข้องกับการเกิดภาวะอุดตันของหลอดเลือดพวกนี้นะครับและ LDL ขนาดเล็กเนี่ยก็จะมีจำนวน particle หรือจำนวนอนุภาคของมันเยอะกว่าแบบ LDL ขนาดใหญ่นะครับ นี่จะเป็นที่มาของการที่เขาไปตรวจเจอนะครับ ที่สำคัญก็คือก็มีการเรียก pattern หรือรูปแบบของ LDL ที่สูงขึ้น ที่เป็นโมเลกุลเล็กๆ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีปริมาณอนุภาคเพิ่มขึ้นว่า pattern B นะครับ LDL pattern B ก็จะมี pattern A กับ pattern B นะครับ pattern A หรือกรณีปกติก็คือเราไปตรวจแล้วคนนี้LDL 100 อยู่ในเกณฑ์ปกติ พอไปตรวจปุ๊บเนี่ยเกือบทั้งหมดของมันก็จะเป็น LDL ตัวโตๆนะครับ สัดส่วนส่วนใหญ่ก็จะเป็น LDL โตๆนะฮะแต่ pattern B ก็พอไปตรวจเสร็จปุ๊บสัดส่วนของ LDL ทั้งหมดเนี่ยมันมักจะเป็นตัวเล็กนะครับ กรณีแบบนี้แหละครับที่ถือว่าการตรวจ particle analysis มันมีประโยชน์นะฮะดังนั้นเราจะไม่ใช่บอกว่าค่า LDL ของท่านสูงแล้วก็ไปตรวจ particle analysis แบบไม่รู้เหตุรู้ผลเลยนะครับ เราไปตรวจมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็คงกังวลว่าเอ๊ะไอ้ที่เราไปตรวจร่างกายประจำปีมาเขาตรวจคอเลสเตอรอลมาเนี่ยเขาไม่เห็นบอกเราอย่างนี้เลยว่าทำไม particle เรามันใหญ่มันเล็กอะไรอยู่ๆหมอก็ให้ยา statin มากินเลย หรือบางทีหมอก็บอกว่าไปทำโน่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือตรงเนี้ยก็จะเป็นที่มาของ ปัญหาเรื่องนี้นะครับ ว่าเราไม่ได้จำเป็นจะต้องทำในทุกรายนะครับ ดังนั้น ส่วนใหญ่แล้วนะครับเราใช้ในคนที่ค่า LDL เนี่ยมันปกติแต่มีความเสี่ยงอย่างอื่นนะครับในร่างกาย แล้วที่ 2 ก็คือถ้าค่าของ LDL เนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ก้ำกึ่งว่าเราจำเป็นจะต้องรักษาหรือไม่ต้องรักษา พวกนี้การตรวจค่าพวกนี้มันก็จะเป็นการบอกเราว่าเรามีความเสี่ยงมากกว่าคนทั่วๆไปหรือเปล่า เราเป็น pattern B หรือเปล่า เรามีความเสี่ยงสูงกว่า pattern A ไหมนะครับ ถ้าเราเป็น pattern B อ่ะแปลว่าสิ่งที่เราจะเป็นจะต้องทำต่อไปนี้ เราต้องให้ความเข้มงวดเคร่งครัดกับมันมากนะครับ เพื่อที่จะเอาให้ตัวเราเองเนี่ยกลายเป็น pattern A ให้ได้ แล้วก็เอาค่า LDL ของเราที่มันเกินเนี่ยลงมาให้ได้นะครับ กับกรณีที่ 3 ซึ่งอาจจะตรวจก็คือคนที่สงสัยมากๆนะครับ แล้วก็เจอว่าค่า LDL ของตัวเองมันสูงมากๆนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยจะมีปัญหาทางด้านของพันธุกรรมนะครับทำให้ไม่สามารถเอา LDL เข้าไป ออกไปจากเลือดได้นะครับ พวกนี้มันก็จะสูงของมันเองตั้งแต่แรกทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้กินอาหารคีโตนะครับ ไม่ได้กินอาหารไขมันสูงแต่มันสูงของมันเองตั้งแต่แรกนะครับ เช่นพวกนี้ตรวจมาบางที LDL อยู่ที่ 200 กว่า โดยที่เราไม่ได้ทำอะไรผิดปกติเลยนะครับ พวกนี้ ต้องกินยาเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าคนที่รออะไรได้นะครับ ไม่ใช่แบบว่าโอ้ LDL เรา230 แล้วอยู่ๆอยากจะไป ขอออกกำลังกายขอคุมอาหารก่อนได้ไหม มันพอได้แหละครับนะ ถ้าเกิดว่าถ้าท่านไม่มีความเสี่ยงในครอบครัวอะไรแต่อย่างใดท่านไม่ได้สูบบุหรี่ไม่ได้มีโรคเบาหวานไม่ได้มีอะไรแทรกซ้อนไม่ได้มีอะไรสักอย่างมีแค่สูงอย่างเดียวคือ LDL คอเลสเตอรอลแล้วประวัติครอบครัวของท่านปกติ พวกนี้อาจจะรอแล้วไปคุมอาหารไปออกกำลังกายก่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้าท่านไม่ทราบประวัติครอบครัวไม่ทราบอะไรอย่างอื่นเลย แล้วไปเจออยู่ๆ LDL ของท่านเนี่ยโอ้มัน 230 นะครับ แบบเนี้ยแน่นอนว่าอาจจะไม่จะต้องรักษาท่านอาจจะมีโรคทางพันธุกรรมบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับระบบของ LDL ของท่านก็ได้นะครับ ทีนี้คำถามต่อมาก็คือเรื่องของ statin ผมเห็นหลายๆคนก็สงสัยแล้วก็มีการเล่าประสบการณ์ส่วนตัวว่ากิน statin ไปแล้วเนี่ยมันมีการปวดกล้ามเนื้อนะครับกล้ามเนื้อน่องหรือบางคนก็เพลียไปทั้งร่างกายนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่ เจอได้จริงนะครับ statin เนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามันสามารถทำให้เกิดการสลายของกล้ามเนื้อได้ในบางคนไม่ใช่ทุกคนนะครับในบางคนนะฮะแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์ของคนคนนั้นขึ้นอยู่กับชนิดของ statin แล้วขึ้นอยู่กับขนาดของ statin ที่กินด้วยบางชนิดจะทำให้ท่านเกิดกล้ามเนื้อปัญหาแบบนี้มากกว่าชนิดอื่นแล้วก็ถ้ากินขนาดสูงโอกาสจะเกิดมันก็จะมากขึ้นนะครับบางทีการลดขนาดลงมาก็จะสามารถที่จะช่วยได้นะครับ นี่ก็คือเป็นวิธีในการ ดูเรื่อง statin ดังนั้นข้อแรกคือถ้าจำเป็นจะต้องใช้ statin หมายความว่าหมอเขาจะประเมินความเสี่ยงว่าท่านมีความเสี่ยงทางด้านหลอดเลือดหัวใจมากน้อยแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์เหมือนกับที่ผมเคยทิ้งเรื่องเครื่องคิดเลขวิธีการคำนวณเนี่ยเราก็กดลิงก์เข้าไปดูได้นะครับท่านก็ลองไปทำดูนะครับถ้าเปอร์เซ็นต์มันสูงมากๆนะครับแล้วก็มีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆที่มันแก้ไขแล้วลำบากเนี่ยพวกนี้ก็อาจจะเป็นจะต้องใช้ statin นะครับสำหรับท่านที่ใช้ไปแล้วแล้วมีการเกิดกล้ามเนื้ออักเสบ นะครับแล้วมีอย่างเช่นปวดน่องอะไรเงี้ยปวดแล้วไม่หายอะไรเงี้ยเราก็ไปตรวจว่าเจอกล้ามเนื้ออักเสบค่าการสลายของกล้ามเนื้อมันสูงขึ้นค่าตัวชื่อว่า CPK มันสูงขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะก็อาจจะเป็นจะต้องเปลี่ยนชนิด statin ไปนะครับถ้ามันยังจำเป็นจะต้องกิน statin อยู่นะครับแต่ถ้าท่านไม่มีความจำเป็นหรือว่าท่าน LDL คอเลสเตอรอลเนี่ยสูงไม่ค่อยมากเนี่ยท่านอาจจะไปใช้วิธีการควบคุมอาหารแล้วก็การออกกำลังกายก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้ามันสูงจนจำเป็นจะต้องใช้จริงๆแล้วเนี่ย อาจจะต้องมีการเปลี่ยนชนิดของ statin นะฮะ เปลี่ยนไปตัวไหน ก็มีคำถามบ่อยๆเหมือนกันนะครับตัวที่มันเกิดน้อยๆเนี่ยมันมีอยู่2ตัวด้วยกันนะครับหลักๆเลย ตัวหนึ่งชื่อว่า pravastatin นะครับ อีกตัวหนึ่งคือ rosuvastatin นะฮะตัว pravastatin ตัวนี้เนี่ยมันจะ มีฤทธิ์ในการลดคอเลสเตอรอลได้ต่ำกว่า rosuvastatin นะครับ rosuvastatin เนี่ยจะมีผลมากกว่าดังนั้นโดยทั่วๆไปถ้ามันมีการสูงขึ้นของคอเลสเตอรอลของท่านแบบมากมายมหาศาลแล้วจำเป็นจะต้องลดมาให้ได้เนี่ยเราจะใช้ rosuvastatin มากกว่านะครับแล้วก็อาจจะไม่ใช่เริ่มให้ขนาดสูงเลยนะครับเพราะว่าถ้าท่านมีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อเนี่ยท่านก็อาจจะต้องกินขนาดที่มันต่ำลงมาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆเพิ่มขนาดดูว่ามันมีปัญหาอะไรไหมนะครับ บางคนต่อให้เปลี่ยนชนิดไปก็ยังมีปัญหาอยู่ดีนะฮะซึ่งพวกนี้อาจจะเป็นจะต้องไปใช้วิธีในการรักษาแบบอื่นนะครับบางคนจะเจอปัญหาตรงที่ว่ากินไป rosuvastatin อ่ะกินไป10มิลลิกรัมแล้วโอเคแต่พอเพิ่มขนาดเข้าไปแล้วเนี่ยเกิดกล้ามเนื้ออักเสบเลยแต่ในขณะเดียวกันค่าคอเลสเตอรอลของท่านก็ยังเอาไม่ลงอยู่ดีนะครับก็ถ้าไปถามทางแพทย์เนี่ยก็อาจจะมีวิธีในการช่วยก็คืออาจจะไปกินยากลุ่มที่เรียกว่า ezetimibe อะไรเงี้ยนะครับ ไม่พูดชื่อการค้าแล้วกันนะ ตัวนี้มันก็อาจจะช่วยสามารถที่จะทำให้ไขมันตัวนี้ของท่านลดลงได้อีกนอกเหนือไปจากการทานยา statin กลุ่ม rosuvastatin การคุมอาหารการออกกำลังกายก็ตัวนี้เข้าไปเสริมได้นะครับ ส่วนบางคนจนปัญญาจริงๆทำอย่างนี้แล้วมันก็ไม่หายนะครับก็อาจจะเป็นจะต้องไปใช้ยากลุ่มอื่นๆเช่นยากลุ่ม cholestyramine colestipol พวกนี้นะครับซึ่งพวกนั้นมันจะมีปัญหาของมันเองนะฮะซึ่งโดยทั่วๆไปปกติผมก็ไม่จ่ายนะครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะมียาฉีด บางคนอาจจะเคยได้ยินยาฉีดลดคอเลสเตอรอลนะว่าเฮ้ยมันมีด้วยแฮะ มีจริงๆนะครับก็ชื่อว่า PCSK9 inhibitor นะครับตัวเนี้ยมันจะเป็นยาฉีดสำหรับคนที่ไม่สามารถทนต่อทุกๆอย่างได้นะครับก็ต้องมาใช้ไอ้ตัวนี้นะครับแต่ว่ามันปัญหาของมันคือมันแพงนะครับแล้วมันก็เป็นยาฉีดด้วยนะครับคือเราฉีดของเราเองที่บ้านเนี่ยแหละครับนะอันตัวนี้ก็ เป็นตัวซึ่งปกติแล้วผมจะไม่ใช้เป็นตัวแรกนะครับยกเว้นว่าถ้าใช้ตัวอื่นไม่ได้ผลจริงๆแล้วเรามีความจำเป็นจะต้องใช้ตัวนี้เราก็จะต้องคุยกับประกันคนไข้เรื่องของอะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมดนะครับเพราะว่ากว่าจะเอามันมาใช้ได้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ โอเควันนี้ก็เล่าเท่านี้นะครับใครมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ